มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของร้านหมูสะเต๊ะเอะใจร้านขาดทุนมาตลอด สุดท้ายรู้ความจริงจากปากคนใกล้ตัว เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 13 ธันวาคม 2565 ที่สภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ นางรัศมีเกล้า จิรกิจนิพัฒน์อายุ 43 ปีเจ้าของร้านหมูสะเต๊ะมังกรทองเยาวราช เดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทภัคพล รองสวสอบสวนสภ.บางใหญ่นะคะ เรื่องที่ถูกลูกจ้างชื่อว่านายโพอายุ 43 ปี แล้วก็นางมะอายุ 45 ปี สองสามีภรรยาสัญชาติเมียนมาที่รับเข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างแปรรูปหมูสดเป็นหมูสะเต๊ะส่งขาย แอบยักยอกนำหมูสดออกไปเร่ขายจากราคากิโลกรัมละ 180 บาท เหลือเพียงกิโลกรัมละ 70 บาทมานานกว่า 4 ปี ทำให้เสียหายหลายแสนบาท พอจับได้ก็ไล่ออก กลับถูกลูกจ้างสองผัวเมียแสบนะคะ โทรศัพท์ข่มขู่ลูกจ้างคนอื่นๆที่ทำงาน จนหวาดผวาพนักงานกลัวนะคะ จึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดีกับลูกจ้างสองคนผัวเมียสุดแสบให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ด้านนายสุพนัทเหลืองจินดารัตน์อายุ 65 ปีเจ้าของร้านกล่าวว่าตนเองรับสองผัวเมียคู่นี้ทำงานเมื่อปี 2561 โดยตอนแรกทั้งสองคนยังคงทำงานไม่ค่อยเป็น แต่ว่าตนกับภรรยาค่อยๆสอน จนเขาทำงานได้ ซึ่งตนก็ดูแลเป็นอย่างดีเปรียบเสมือนญาติให้พักอยู่ภายในร้าน แถมติดแอร์ให้อีกต่างหาก โดยให้ค่าจ้างวันละ 600 บาท อาหารการกินตนเองก็ดูแลทั้งหมด ต่อมาหมูสดตนเองสั่งเข้ามาทำแปรรูปเป็นหมูสะเต๊ะส่งขายอาทิตย์ละ 300-700 กิโล แต่ว่าปรากฏว่าปริมาณที่ได้กลับลดลงอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ร้านขาดทุนมาตลอด จนกระทั่งมีลูกจ้างที่ทำงานในร้านคนหนึ่งมาร้องไห้แล้วก็บอกความจริงว่าตนกับนายโพกับนางมะ สองสามีภรรยาได้แอบลักลอบนำหมูสดออกไปเร่ขายมานานแล้ว ตนจึงได้ตรวจสอบพบว่าเป็นความจริง จึงได้ไล่ทั้งสองคนออกจากงาน แต่ไม่ได้ดำเนินคดีเพราะว่าสงสาร จนกระทั่งวันนี้นายโพแล้วก็นางมะได้โทรศัพท์มาหาลูกจ้างคนอื่นๆว่าจะกลับมาฆ่าทุกคน หากว่ายังคงทำงานอยู่ที่นี่ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนให้ลาออกไป โดยทั้งสองคนมีญาติแล้วก็เพื่อนทำงานอยู่ในพื้นที่ตลาดบางใหญ่หลายคน ทำตัวเป็นมาเฟีย หลังทราบเรื่องตนเองกับภรรยาจึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ช่วยดำเนินคดีกับอดีตลูกจ้างทั้งสองคนให้ถึงที่สุด เพราะเกรงว่าลูกจ้างที่ทำงานในร้านจะไม่ปลอดภัย ทุกวันนี้ลูกจ้างไม่กล้าออกไปนอกร้านเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตราย สุดท้ายนี้ตนเองอยากจะฝากเตือนเจ้าของร้านค้าต่างๆที่จะจ้างแรงงานต่างด้าวว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ถึงแม้ว่าตนจะทำดีขนาดไหนก็ตามก็ยังถูกหักหลัง จนทำให้ได้รับความเสียหาย แถมยังไม่สำนึกบุญคุณที่ตนไม่เอาเรื่องแต่อย่างใด กลับจะมาทำให้ธุรกิจของตนเองได้รับความเสียหายอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ